เทคนิคการน็อกหอยเชอรี่แล้วส่งแบบฉบับของต้นกล้าฟาร์มนะครับปลอดภัยแน่นอน เทคนิควิธีการที่ดีในการส่งหอยเชอรี่ก็คือการน็อกให้เขาหลับเรียบร้อยนะครับผมเนี่ยครับพอเราน็อกแล้วหลับเรียบร้อยแล้วเราก็จะแพ็คส่ง นะครับการแพ็คของต้นกล้าฟาร์มก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับผมส่งไปนะครับจะเรียบร้อยหอยจะหลับแล้วเรียบร้อยแล้วก็ส่งนะครับเราจะ ค่อนข้างจะพิถีพิถัน นะครับผม นี่นะครับ ดูนะครับคือเราทำอย่างเงี้ยมันก็จะได้ก็คือสะดวกนะครับผม สะดวกสบายแล้วก็เรียบร้อย <coughs> หอยก็จะหลับเรียบร้อยนะครับผมหลับแล้ว นะครับ อย่างนี้นะครับเวลาส่งมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่เสียหายนะครับมันก็จะมีอัตราส่วนเนี่ยมันยังไงมันก็ไม่มีทางร้อยนะครับผมแต่ความเสียหายมันจะน้อยกว่าวิธีการ อื่นๆนะครับที่ผมเคยส่งมานะครับผมก็เคยส่งแบบทั้งสด แบบขึ้นจากน้ำเลยก็ส่งนะครับผมแล้วก็ใส่ในกล่องในพัสดุก็ปรากฏว่ามันก็คายน้ำมันก็ทำให้เกิดความเสียหายนะครับแล้วก็การอบอ้าวทำให้หอยตายด้วยนะครับเปอร์เซ็นต์การตายมันสูงนะครับความเสียหายมันสูงถ้าเกิดไม่ตายมันก็อ่อนแอนะครับแต่คราวนี้ด้วยวิธีการส่งอย่างเงี้ยนะครับผมว่าเราแพ็คเราน็อกเรียบร้อยแล้วนะครับเขาหลับแล้วนะครับเขาสนิทเวลาการส่งไปเนี่ยมันก็จะเรียบร้อยนะครับการแตกการกระแทกก็จะน้อยมากนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ fix นะครับมันค่อนข้างที่จะ fix เลยนะครับ เพราะนั้นไปคือการกระแทกการแตกเนี่ย มันมีครับผมแต่ว่ามันน้อยนะครับผมมันก็เลย <coughs> ถือว่าเป็นการส่งที่ดีนะครับในความรู้สึกของผมนะครับผมเพราะว่าส่งไปแล้วก็ลูกค้าก็ค่อนข้างโอเคสำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าสนใจหอยเชอรี่ของต้นกล้าฟาร์มนะครับผมก็มีทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ติดขึ้นเอาไว้ให้แล้วครับดูที่แถบด้านล่างนะครับผมถ้าเกิดสนใจพันธุ์หอยเชอรี่นะครับผมอยากลองเลี้ยงจริงๆนะครับผมก็ขอแนะนำตัวเองนะครับผมจากประสบการณ์2ปีนะครับผมที่ผมเพาะเลี้ยงหอยเชอรี่มาหอยเชอรี่ผมเนี่ยมันจะไซส์ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับผมเพราะเป็นหอยที่เราเพาะเอง เลี้ยงเองจริงๆนะครับเพาะเองเลี้ยงเองจริงๆแล้วเราก็มาน็อกมาทำทุกอย่างทุกขั้นตอน นะครับผม
พ่อไม่ต้องพับแล้วลูก
พับอยู่ลูกพับอยู่จะพ่อไปลูกนะครับเดี๋ยว ลูกชายเรียกแล้วพับจรวดนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆถ้าเกิดสนใจเกี่ยวกับหอยเชอรี่นะครับพันธุ์หอยเชอรี่นะครับ หอยพวกนี้น็อกเรียบร้อยแน่นอนนะครับหลับนะครับแข็งแรงนะครับเปอร์เซ็นต์ความเสียหายมีแต่น้อยมาก นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับผมดู นะครับเราก็จะชั่งกิโลก่อนนะครับเราชั่งกิโลให้เรียบร้อยก่อนให้มันเต็มจำนวนกิโล นะครับเต็มจำนวนกิโลเสร็จปุ๊บเราถึงจะทำการแพ็คนะครับผม แพ็คมันก็จะมีส่วนเกินให้อยู่แล้วล่ะนะครับผมจะกิโลเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับผมนะครับถ้าเกิดสนใจนะครับกิโลละนะครับ80 บาทนะครับก็แมงกะชอน นะครับแล้วนั่นของ แม่บ้านนะครับผมนี่นะครับผม โอเคนะครับผมถ้าเกิดอยากรู้ เทคนิคการ เลี้ยงหอยเชอรี่เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับผมการเลี้ยงหอยเชอรี่เราเพาะด้วยของเราเองนะครับผมโอเคครับผม